ใครที่อายุประมาณสัก สามสิบสี่ สามสิบห้า ปี เมื่อย้อนกลับไปประมาณ สามสิบ ปี เราก็เป็นเด็ก สี่ขวบ ห้าขวบ กำลังจำความได้ ในวงการ football มีนักเตะคนหนึ่งที่ยิงฟรีคิกได้แม่นยำเป็นประตูบ่อยมาก เมื่อทีมได้ลูกฟรีคิกเมื่อไหร่ ก็บอกได้เลยว่ามีลุ้นประตูได้ทุกครั้ง เตรียมใส่สกอร์ได้ตลอด รวมทั้งการเปิดบอลลูกกลางอากาศให้กับเพื่อน การเล่นลูกเตะมุมก็ไม่ธรรมดา มีความโค้งสวยงามแม่นยำ จนได้ฉายาว่านักเตะเท้าช่างทอง คือไม่ได้แค่เปิดบอลแม่นเฉยๆ แถมน้ำน้ำหนักยังเป๊ะเพื่อนเล่นต่อได้ไม่ติดขัดเลย พูดมาถึงขณะนี้แล้ว ทุกคนก็คงรู้แล้วล่ะว่านัก football ที่ผมพูดถึงคนนั้นคือใคร เขาคือเดวิด เบคแฮม เป็นตำนานเบอร์เจ็ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ทีมชาติอังกฤษ พูดจริงๆจากใจเลยนะ คนที่ทำให้ผมเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเขานี่แหละ แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคน อาจจะมองว่า อ้าว คุณเชียร์ football คุณยึดติดที่ตัวบุคคลนี่ คุณไม่ได้เชียร์ที่สโมสรนี่ อ่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ผมเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เพราะเดวิดเบคแฮมเลยนะครับ เวลาฝึก football ก็พยายามที่จะฝึกให้เหมือนเบคแฮม เล่นตำแหน่งยังจะอยากเล่นเหมือนเบคแฮมเลย เออ มันก็บวกกับการที่แมนยูในสมัยน่ะนั้นน่ะเป็นทีมที่เก่ง คว้าแชมป์บ่อย ก็ประกอบกันทำให้เราเนี่ยเชียร์แมนยูมาโดยตลอด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเราก็ยังยึดติดอยู่กับความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเบคแฮม เพราะว่านอกจากจะเล่น football เก่งแล้วเนี่ย เขายังมีหน้าตาที่หล่อ สามารถเป็นดาราได้เลยนะครับ พูดมาถึงตอนนี้แล้วแฟนบอลหลายคนก็อาจจะบอกว่าเบคแฮมเนี่ยไม่มีอะไรหรอกก็มีแค่ความหล่อที่เขาดังเป็นซูเปอร์สตาร์ในโลก football ก็เพราะว่าความหล่อของเขา แต่ถ้าใครดู football ลึกจริงๆ ได้ติดตามเบคแฮมจริงๆ จะรู้ว่าไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียว ทักษะ football การฝึกซ้อม ระเบียบวินัยของเบคแฮมนี่ดีมาก และอีกอย่างการคว้าแชมป์ของเดวิดเบคแฮมก็การันตีในความสามารถของเขาแล้ว เขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็หลายครั้งจำไม่ได้แล้วว่ากี่ครั้ง ที่สำคัญเขายังเป็นหนึ่งในนักเตะที่คว้าสามแชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในตอนที่เขาเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ได้แชมป์น่ะ ลูกที่ตัดสินแชมป์ก็คือลูกที่เบคแฮมนั่นแหละ โยนลูกเตะมุมเข้าไป แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ประตูต่อมาแล้วก็ได้แชมป์เขาไม่ได้เล่นแค่ในอังกฤษนะ เขาย้ายออกไปเล่นให้ลีกสูงสุดในต่างประเทศ ก็มีย้ายไป เรอัลมาดริดก็ได้แชมป์กับมาดริด ย้ายไปที่อิตาลีเล่นให้กับเอซีมิลาน อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้แชมป์หรือเปล่านะครับ แล้วก็อายุเริ่มเยอะก็ไปเล่นที่อเมริกา กลับมายังมาเล่นให้กับ เป เอส เช หรือปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ปัจจุบันได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละ แล้วเบคแฮมก็แขวนสตาร์ทอำลาการเล่น football ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่แหละครับ จึงบอกได้ว่าเบคแฮมเนี่ยเป็นนักเตะที่มีคุณภาพจริงๆ ย้ายไปไหนก็มีแชมป์ติดไม้ติดมือ และฝีเท้าก็ไม่ได้ได้ด้อยลงไป ในปัจจุบันเบคแฮมก็เป็นเจ้าของทีมอินเตอร์ไมอามี่ที่สหรัฐอเมริกา โดยดาราที่อยู่ในทีมก็คือเลโอเนลเมสซี่นะครับ ก็บ่งบอกได้แล้วว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเบคแฮม และที่สำคัญนะ เบคแฮมนี่รักษาร่างกายได้ดีมากนะครับ ทุกวันนี้แกยังหล่อ smart มีซิกแพคเหมือนเดิม แล้วก็เวลาที่แกเล่นบอลการกุศลเนี่ย ในรุ่นเดียวๆกันเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะโรยลา รูปร่างก็เปลี่ยนแปลงไป แต่เบคแฮมนี่ยังหล่อ smart firm เหมือนเดิม แสดงถึงการมีระเบียบวินัยของเขานะครับ การที่เขายิงฟรีคิกได้ดีขนาดนี้ จนเป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นตำนานของทีมชาติอังกฤษนะครับ ได้รับความไว้วางใจให้เป็นกัปตันทีมของแมนยู ให้เป็นกัปตันทีมของทีมชาติอังกฤษเนี่ย ไม่ได้มีแค่พรสวรรค์อย่างเดียวนะ เขามีการฝึกซ้อมที่หนัก มีระเบียบวินัยในการรักษาร่างกาย อาจจะมีข่าวบางครั้งว่าเออเบคแฮมนี่มีการปาร์ตี้มีอะไร แต่ก็เป็นธรรมดานะครับในการคลายเครียด แต่ว่าเขาก็ยังเป็นคนที่รักษาร่างกายได้ดี ที่สำคัญลูกฟรีคิก ลูกเปิดบอลกลางอากาศ ลูกเตะมุม ผมว่าแม่นที่สุดแล้วสำหรับนักฟุตบอลที่ผมได้เคยดูมา หลายคนอาจมองต่างจากผมว่าในเรื่องฟรีคิกเนี่ยเบคแฮมยังไม่สุดเท่าไหร่ยังมีนักเตะคนอื่นที่
ช่วงทดเวลาครับ มาได้ฟรีคิกครับ โอ้โหแล้วระยะทำการพอดีด้วยครับเดวิดเบคแฮม
ยิงได้ดีกว่าเบคแฮมอีก แต่สำหรับผมเนี่ย ผมบอกเลยว่าเบคแฮมนี่คืออันดับหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ในเกมนี้
เป็นที่สุดเลยนะครับ
เบคแฮมมีโอกาสลุ้นยิงมาหลายทีแล้วครับแต่ว่าไม่เข้า ตรงนี้ครับดูออได้ครับเดวิดเบคแฮมเท้าขวาปัดมาเรียบร้อยครับสองเท่าครับเป็นฮีโร่ไปเลยครับเดวิดเบคแฮม
ใครที่เห็นว่ามีนักเตะคนไหน
โอ้และนี่ครับคือ ประตูที่เบคแฮมบอกว่าเป็นประตูสวยที่สุดชอบที่สุดครับ
สามารถยิงฟรีคิกได้ ดีกว่าเบคแฮม สามารถ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ
ลูกนี้ครับ
เราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ
โอ้เพราะมันสำคัญสุดๆจริงๆครับ
แต่สำหรับผมนี่ที่สุดที่หนึ่งในใจนี่
พาอังกฤษไปบอลโลกครับเดวิดเบคแฮม
ผมยกให้เบคแฮมเลยนะครับ
โอ้เพราะมันสำคัญสุดๆจริงๆครับพาอังกฤษไปบอลโลกครับเดวิดเบคแฮม